สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR Legendary Online นะ วันนี้อยู่กับ RollerCoin นะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับ RollerCoin เนี่ยเขามีแจก skin ห้องฟรีนะคะสำหรับธีม Christmas นะ ก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็เข้ามารับฟรีได้เลยนะ เรากดตรง Get เอ็กซ์ พี ตรงนี้เลยก็ได้นะ แล้วหลังจากนั้นจะมาหน้านี้ให้เราไปที่ skin หัวข้อสุดท้ายนะ ก็จะเห็นอ่าตรงนี้เลยนี่เราก็กด Set Room ได้เลยนะ จริงๆมันจะเป็น Buy Skin ก่อน เออ แต่ว่ามันขึ้น ไม่ไม่แน่ใจว่าขึ้นศูนย์หรือว่าขึ้นฟรีนะ แต่ว่าเรากดแล้วก็ได้ฟรีๆมาเลย ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะ อ่ะ จึ๊บ เห็นไหมธีมห้องเราก็จะกลายเป็น Christmas แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ คือสวยมากนะ ทำให้ห้องดูดีมีอะไรมากขึ้นหลังจากที่นั่งห้องเก่าๆมานานเนาะ เราก็มีธีม Christmas อ่า น่ารักน่ารัก แล้วก็กิจกรรมของเขายังมีในส่วนของการเปิดกล่องกาชานะเพื่อนๆนี่กดตรง Get เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะ ไปที่ Event Pass เนาะ แล้วก็มาตรงคำว่า Loot Box อ่ะ ตรงนี้ก็จะมี Limited Christmas Case ตรงนี้นะ เรากดมอเข้าไปดู detail ว่าเขามีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ อ่ะ สิบ ที เอช นะ สิบ Terahash นั่นเอง นี่ก็จะมีชื่อ ปึ๊บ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  จนถึงนี่เลย สีทองนะ ระดับ อ่า Polar Express เนี่ยก็คือจะได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ Terahash เลยทีเดียว ซึ่งเราเปิดแล้วนะ เปิดหนึ่งกล่อง ได้อันนี้มา The Evergreen หกสิบ Terahash มารู้สึก โอ้โห ดวงดีอยู่นะ ได้สีม่วง ปกติจะอยู่แบบ <laughs> ล่างๆอ่ะเพื่อนๆ เออ เข้าใจ feel ปะอ่ะ ก็มันจะเป็นเครื่องขุดเลยนะ สำหรับอันนี้ก็เอาไปวางขุดได้เลย ก็คือตัวนี้นี่เองที่เรามีนี่ นี่ ปึ๊บ นี่เอาให้ดูก่อน หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แบบหิมะเหมือนต้น Christmas ผสมสายไฟหิมะเบาๆนะ แล้วก็เอามาตั้งเป็นเครื่องขุดแบบนี้ได้เลย สามารถกด info ดู detail ได้นะนี่ว่า เออ เป็น หกหมื่น อ่า กิกะแฮชเนาะ หรือว่า หกสิบ terahash นั่นเอง โอเค The Evergreen น่ารักมากนะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ ใช้สิบ สิบเหรียญในการสุ่มแล้วได้ตัวนี้มาก็โอเค ถ้าสมมติว่า หกสิบ terahash ในตลาดมันเท่าไหร่ ก็ไปดูตรง miner หกสิบ terahash อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ก็ได้เยอะอ่ะเพื่อนๆ ก็คือถือว่ายังดวงดีนะ อืม ไม่มีอันไหนใกล้เคียงเลยแฮะ อ่ะ อันนี้ใกล้เคียงอยู่ แต่มันเป็น เจ็ดหมื่น แต่ว่าเขาขายหมดแล้วนะ อันที่ใกล้เคียงสุด อืม ไม่เจอเลย ก็ประมาณแพงอ่ะเนาะอืมเกินหกสิบ อาร์ แอล ที ละกันเนาะเราสุ่มสิบแต่ว่าได้เกินหกสิบก็โอ้ได้กำไรเยอะอยู่นะอ่าแต่ก็ไม่ถึงร้อยนะนี่อันนี้เพราะว่าอันนี้มันแสนกิกะเฮิรตซ์เนาะก็ประมาณนี้แล้วก็มีอ่ะการตกแต่งตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะตรง part ตรงนี้นะนี่โอ้ตอนนี้ขายเกือบหมดแล้วนะเพื่อนซึ่งเราก็ซื้อมาแล้วนะเขาบอกว่าสามารถได้รับฟรีอ่าถ้าเราเล่นเกมเนี่ยเราอาจจะได้อ่าอ่าชิ้นส่วนตรงเนี้ย drop ก็ถือว่าโอเคอยู่มันเป็นเหมือนอ่าของแต่งเคสอะเนาะของแต่งเคสคอมเราอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเป็นพัดลมเป็นอ่าสายไฟอะไรเงี้ยเป็น headboard ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นนะ <laughs> ว่ามันจะโชว์ตรงไหนเออคือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโชว์ตรงไหนนะถ้าใครรู้ข้อมูลในส่วนนี้ก็มาบอกแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเติม Battle Pass เนี่ยก็มีราคาอยู่สองตัวนะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้า แอล อาร์ ที กับ เก้าสิบเก้า แอล อาร์ ที ก็เหรียญตีเป็นอ่า ยู เอส ดี ที เลยนะเพราะว่าราคาเหรียญของเขาคือเหรียญ Stable Coin เนาะก็คือ Stable Coin กับ ยู เอส ดี ที นั่นเองอ่ะก็ร้อยดอลนะประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน ก็จะได้เซตนี้ก็คือปลดล็อก Premium Reward เฉยๆเนาะอ่ะเราก็จะได้พวกที่มันเขียนว่า Exclusive เนี่ยเราจะได้อ่ะนี่ถ้าเราทำ quest สำเร็จนะแต่ว่าถ้าเพื่อนซื้อไอ้เจ้าตัวตัวเนี้ยอ่ะสี่ร้อยดอลเนี่ยประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือจะปลดล็อกทุกอันเราไม่ต้องมานั่งทำ quest นี่เราก็จะได้หมดเลยถึงเลเวลที่สามสิบนะนี่ก็ปลดล็อกทันทีประมาณนี้เนาะใครที่มีงบแล้วอยากจะซื้ออ่าแล้วก็คิดว่ามันคุ้มในอนาคตเนี่ยเงินเย็นก็มาอ่าคำนวณ อาร์ โอ ไอ หรือว่าอะไรต่างๆได้เนาะซึ่งเราไม่ได้ซื้อนะในส่วนนี้แต่คิดว่าน่าจะซื้ออ่าตัวนี้นะคิดว่าน่าจะซื้อตัวนี้เพราะว่าเคสมันเป็นแบบธีม Christmas อ่ะเออมันค่อนข้าง limited แล้วถ้าตลาดเปิดใช่ไหมเปิดตลาด Marketplace เนี่ยก็อาจจะมีราคาสูงนั่นเองอ่ะโอเคสำหรับ RollerCoin ก็มีข่าวอัปเดตประมาณนี้นะคะเมื่อสำหรับกิจกรรม Christmas นะยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามารับของฟรีกันด้วยนะแล้วก็สุขสันต์วัน Christmas ด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย